สำหรับปัญหาชายแดนไทยกับกัมพูชานั้น บทพิสูจน์ที่จะแสดงให้เห็นว่าคุณอนุทินเรื่อยไปจนถึงเจ้าของพรรคภูมิใจไทยตัวจริงอย่างคุณเนวินชิดชอบนั้น จริงใจในการแก้ปัญหาเรื่องนี้คือการล้างไพ่ และต้องปลดพันธนาการเงื่อนไขของการเจรจาที่ไม่เป็นธรรมสำหรับประเทศไทย ที่ผูกมือผูกเท้าให้ไทยต้องยึดติดกับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนออกเสีย ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดคือการประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในการประชุม คณะรัฐมนตรีชุดแรกครั้งแรกในวันแรกซะ คุณอนุทินสามารถจะเอาคำพูดคุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย และลูกชายคุณเนวินที่พูดเอาไว้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง เอาเข้าวาระของครม.เพื่อขอยกเลิกเลย <coughs> เพื่อพิสูจน์ว่าคุณจริงใจกับชาติบ้านเมือง ไม่ต้องตั้งคณะกรรมาธิการใหม่แล้ว เพราะ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามสี่สี่ นั้นไม่ได้ผ่านสภา เป็นการเซ็นกันระหว่างคณะรัฐบาล โดยมีรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นตัวแทนกับฝ่ายเขมร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแค่เข้าครม.แล้วประกาศยกเลิกก็ไม่มีก็ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามสี่ ก็จะไม่มีผลอีกต่อไป ไม่ต้องตั้งคณะกรรมการพิจารณาอะไรเลยไม่ต้องซื้อเวลา เพราะครม.ยกเลิกได้เลยถ้าคุณไม่ทำแสดงว่าสิ่งที่คุณชัยชนกพูดออกมานั้นคือลมที่ผายออกมาแค่นั้นเอง เพื่อหาคะแนนเสียงแล้วผมพูดต่อว่า ผมท้าเลยคุณกล้าไม่กล้าซึ่งถ้าคุณกล้าผมจะสนับสนุนคุณ กรณีที่ท่านผู้ชมลืมไปแล้วหรือคุณอนุทินลืมไปแล้วคุณชัยชนกพูดเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมพูดยังไงผมจะเล่าให้ฟัง คุณชัยชนกบอกว่าพรรคภูมิใจไทยติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายที่ต้องการยกเลิกมองว่า เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับส่งผลกระทบต่อเขตแดนปัจจุบันไทยกำลังเผชิญ กับการรุกล้ำดินแดนอย่างชัดเจนซึ่งถือเป็นความไม่เป็นธรรมขณะที่ฝ่ายที่ต้องการคงไว้ให้เหตุผลว่าจำเป็นต้องรักษาช่องทางการเจรจาระหว่างประเทศ แต่ตนยืนยันว่าแม้ไม่มี เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ไทยกัมพูชาก็สามารถเจรจาทวิภาคีกันได้แล้ว มีหนำซ้ำคุณชัยชนกยังพูดว่าหากมีความจำเป็นควรพิจารณาทำข้อตกลงทวิภาคีฉบับใหม่ ให้ชัดเจนพร้อมรัดกุมกว่าเดิม พร้อมย้ำว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายคือควรจะฟังเสียงประชาชนโดยส่วนตัวมองว่าควรพิจารณาถึงขั้นทำประชามติเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและได้รับความยินยอมจากสังคมไทยทั่วประเทศ ผมพูดไปแล้วท่านผู้ชมครับว่าไม่ต้องเสียเวลาตั้งคณะกรรมาธิการอะไรแล้วเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา และเป็นสิบปีที่ผ่านมาชี้เห็นแล้วว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามสี่สี่ ซึ่งทำมาตั้ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีมาแล้วนั้น นอกจากไม่ได้ช่วยให้ไทยบรรลุข้อตกลงที่เป็นที่ยอมรับ แต่กลับนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงยิ่งขึ้นซึ่งรัฐบาลที่แล้วของแพทองธารชินวัตร ที่มีเบื้องหลังเป็นทักษิณชินวัตรก็ได้พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนแล้ว จนอาจจะกล่าวได้ว่าประชาชนทั้งประเทศ แม้กระทั่งแม่ค้าป้าขายดอกไม้ที่บางลำพูก็ยังเห็นด้วย ขายดอกไม้แต่รู้เรื่อง เอ็ม ยู สองสี่สามสี่สี่ ทุกคนเห็นด้วยว่า เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ควรยกเลิกเสียมีแค่นักการเมือง กับทหารระดับนายพล กับข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศและนักวิชาการบ้องตื้น บางคนที่ยังเห็นข้อดีของ เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้อยู่ แต่ไม่ยอมพูดถึงเรื่องข้อเสีย ที่ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียอธิปไตยและการสูญเสียทหารหาญ ทั้งที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ ร้อยนับหลายร้อยคนรวมทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแต่อย่างใด ท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าข้อเสนอผมผ่านรายการสนธิเล่าเรื่องเมื่อวันจันทร์เมื่อผมโพสต์อินโฟกราฟิกเรื่องนี้ลงไปในเพจคุยทุกเรื่องสนธิ มีคนติดตามกว่า สี่ล้านเจ็ดแสนคน มีคนตอบรับกันอย่างมากมาย มีคนกดไลค์และแชร์โพสต์นี้ไปเกือบหมื่นคนมีคนเข้ามาแสดงความเห็นเกือบ หนึ่งพัน คน ร้อยละเก้าสิบเก้าแสดงความเห็นด้วยหลายคนบอกด้วยว่าคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยกล้ายกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามและสี่จริงๆในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะมีขึ้นภายในปี สองพันหกสิบเก้า นี้ ก็จะลงคะแนนเสียงให้กับพรรคภูมิใจไทย ก่อนผมจะยกตัวอย่างความเห็นแฟนเพจของผมบางคนให้คุณที่น่าสนใจมาก ผมจะเตือนคุณอนุทินและคุณเนวินว่า คุณอย่าหลงตัวเองพรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีฐานประชาชนอยู่เลย พรรคคุณเนี่ยมันเสียงของคุณเนี่ยมันเหมือนปราสาททรายที่สร้างไว้ริมทะเล พอน้ำทะเลซัดเข้ามาก็พังเพราะว่าอะไร เพราะคุณได้คะแนนเสียงมาจากบ้านใหญ่ จากบ้านใหญ่และประชาชนที่ คุณใช้หัวคะแนนไปหาเสียงเข้ามา นี่จะเป็นครั้งแรกฮะคุณเนวินและคุณภูมิใจคุณคุณอนุทินถ้าคุณยกเลิก เอ็ม ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ คุณจะได้ฐานเสียงประชาชน เพิ่มขึ้นมาอย่างที่คุณคิดไม่ถึง เชื่อผมสิแต่คุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้ เพราะคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้เล่นการเมืองเพื่อส่วนรวมแล้วเนี่ย คุณเล่นการเมืองเพื่อส่วนตัวเพื่อประโยชน์คุณตัวเองคุณอาจจะไม่เชื่อผม แต่เชื่อผมนะครับท่านผู้ชมฟังผมเห็นด้วยไหมว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีพื้นที่ฐานเสียงเลย ไม่ใช่ คะแนนเสียงที่ได้มาได้จากบ้านใหญ่ทั้งนั้นได้มาจากการใช้อิทธิพลของบ้านใหญ่แต่ละจังหวัด แล้วมีหัวคะแนนไปหาคะแนนเสียงมาให้ ส่วนจะต้องแลกด้วยอะไรนั้น ในวงการเมืองก็รู้อยู่แล้วว่าหนึ่งเสียงต้องแลกด้วยอะไรนั้นผมไม่พูดกันละกันเอาละเรามาดูความเห็นของท่านผู้ชมที่ออกความเห็นมาคุณณัฐยพัฒน์ เห็นด้วยครับเวลาสั้นใช้ยุทธการแบบรวดเร็วเพื่อผลประโยชน์ชาติบ้านเมืองเป็นหลัก ยอมเสียสละเลือดเนื้อเชื้อตัวเองที่ผลที่ได้กลับคืนมาจะเกินคุ้ม เกินคาดเพราะเวลานี้ประชาชนต้องการผู้นำเช่นนั้นการให้ถูกที่และที่ควรเป็นสิ่งที่ผู้รับต้องการย่อมได้ครองหัวใจมหาชนอย่างแน่น เยี่ยงแม่ทัพภาคสอง อีกความเห็นหนึ่งครับจากคุณฉันคนนี้ก็คนอันนี้เห็นด้วยเพราะตอนเพื่อไทยเป็นรัฐบาลออกมาเรียกร้องให้ยกเลิก ตอนนี้เป็นรัฐบาลเองก็ต้องทำ พอสมัยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลคุณมาเรียกร้องให้ยกเลิกตอนที่คุณมาเป็นแล้ว คุณต้องทำเองให้เห็น คุณสมาร์ทฟาร์มสำหรับผมเลือกตั้งครั้งหน้ายังไม่มีตัวเลือก ถ้าคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยกล้ายกเลิก เอ็ม ยู สองห้าสี่สาม สี่สี่ ผมจะลงคะแนนเสียงให้พรรคภูมิใจไทย คุณประเวศศรีท่านนายกทำได้เลือกตั้งงวดหน้าพรรคท่านได้คะแนนทั่วประเทศเต็มๆแน่ครับ คุณหมอแมวเห็นด้วยครับถ้ากล้ายกเลิก เอ็ม ยู สี่สามสี่สี่ กล้าทำเพื่อประเทศชาติครั้งนี้รอบหน้าผมเลือกพรรคคุณอนุทินทั้งครอบครัว คุณวิเชษฐ์ถ้าทำได้จริงการเลือกตั้งครั้งหน้าครอบครัวผมเจ็ดเสียงยกให้หมดเลย คุณทอมอุทัยวรรณพรเอาด้วยครับยกเลย เอ็ม ยู สร้างกำแพงชายแดนสมัยหน้ากาภูมิใจไทยให้ ที่ผมยกให้อ่านนี้แค่ความเห็นคนส่วนเดียวนะครับยังมีอีกมากเยอะ ที่สนับสนุนยกเลิกบางคนก็แต่บางคนก็สบประมาทคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยยกตัวอย่างเช่น คุณนั่งเหงาที่ริมเลบอกอย่างนี้ครับ ร้อยบาทเอาขี้หมากองเดียวนอกจากมันจะไม่กล้ามันจะเปิดด่านรับแรงงานเขมรกลับไทยแล้วให้คนไทยไปปอยเป็ดเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเขมรไม่เชื่อก็คอยดู ผมไม่รู้ว่าคุณอนุทินและคุณเนวินจะกล้าหาญชาญชัยพอที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้หรือไม่ แต่ผมเชื่อว่า ด้วยความลึกซึ้งของคุณเนวิน ผมเชื่อว่าทั้งคุณเนวินคุณอนุทินคงไม่โง่พอที่จะสวนกระแสมหาชนคนไทย หกสิบ ล้านคนที่วันนี้แทบจะเห็นตรงกันหมดในเรื่องนี้